ไม่เว้นเียกินน้านกระาด้วยรูปใครข้เียจไม่ดรูปใครขเยจ่เราหเรจ็บกัะรแบน่งครับเอาถึงข้าวเนี่ยบ้าแม่อยู่ร้อยนักห่าไอ้ร้อยแม่อยู่ว่าสี่ท้อเลยตนสาสกันดาวไม่ไม่พวง ข่อยจับมือนะครับข่จัเมือี่อยจับมอนี่คือใหม่นทิพย์ครับขังเดียงบอังไปงหองวงอือเลยตาบอืออะไรเนาะอหนึงครับมแสสาเราไ่อเนแสครับงเาป็นไน้ำใจกับเพืนมเพือนทิพย์นะครับ ทาน้ำใจที่ให้กับใหม่เว่นทิพย์เอาทุกอย่างมาีกล้วถึงนันสิงห์ถุงมาแล้วโคตรได้ังได้เน่เอารับช่วงนี้สุขภาพของใหม่เว่นทิพย์ก็ไม่ค่อยแข็งแรงเป็นหยางเป็นอยางเเอาเด็กเสือเด็ไปเล่าเด็เเป็นงานครวดีครับเอาโยุดากยาง ไม่เป็นน้ำน้ำสักเท่าไม่กล้าพาของซึซึซึซะรอบสุดหลายถึงจะมอใสต้องมาเป่าไอ้สาวไม่ได้มันเท่าไอ้ปอดสาวก็บ่ว่าสิเศร้าบ่ติดกันอีกสาวไม่ไปว่ารูปพันธุ์จะเป็น เ่าบอกว่าอันความกรุณาปรีจะม่ใครมังคับก็หาไม่หลังลมาเหมืนสายนทีเชิดใจากวัดพระิาในสเดสุขภัยเนี่ยไม่บันนะครับ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับรางวัลนำใจพีดองบันใจบันใจแม่มีหลายคู่หลายคำถามอยู่ได้แม่ถามอยังรึเป่าาเป็นไมแว่นทิ่เปรีดีตะกี้คือบ่อบผู้ดีปนนี่พนักสารคนเนาะ เขามากับจุกคนล่ะว่างงหายไปจะดุเออตอนนี้นี่ล่ะลูกลดกินเสียงเนาะเออสังขารของเฮาไม่มีอะไรเที่ยงแท้เลยแน่นอนสักระดับหนึ่งนะเรื่องสมมาหลายแต่ห้าเบ้าที่ส่งขึ้นมากสีแดงเงินกิ่งเถื่อนานนอหนิมาบนเปนสีม้านล้วไม่เงยไม่เหมือนเปิดทีเดียเแล้วแะแต่แต่จี้ว่าผู้ดีฝันนี้แม่ไม่เว้นทิพย์ของแท้่อนเดี๋ยนี้มวลหลายแม่ไม่ ล่อมพัดตึงเนี่ยจำได้ยู่บ่ากกวอาเออเ,อ,อเดี๋ยวเราสิหรอ,อกเออปฏิมั่วนะหั่นเขาน้าพี่ <มา S 1> พน้องจำได้บอเพลงพวงพีของไม่แว่นทิพย์นะครับเป็นเพลงที่ตอนนี้องคนโกยช่วงนั้นเห็ดไล่กันไม่ไม่เพลงกำลังมาเรียงบอหลาย ห่วงพี่นะครับอ่ะสวดๆนะครับเป็นเพลงอีกเพลงน,นึงที่ดังคักเติบช่วงนั่นเพราะสันทรส พี่ไม่ได้เป้บ่ใช่ว่าให้ราคา300บาทคนแห่ใครแล้วกินเพียงขอพิจารณ์แค่200 300เป็นน ล้อไม่กเนื้อุรากะไเบป่าขอจะเบือคนข่าวเมือง่าองการั้งกองทีกต้องพตะุกใหญ่ครับหาผู้ใดอยากืเราเอกันปราขาระเบิกตานีคุ้หน้าเวทีครับ ដែលពីមានតែសូរាអរថាបបអត់វិញចៅអត់វិញលោน้ําពី